นั่งอยู่ในเต็นท์ มาเก็บลำไยจ้าวันนี้ เนี่ยพี่น้อง ฝนลิ้นจ้า นั่งอยู่ในเต็นท์ น่าจะพี่น้อง คายแล้วมันก็จะทำให้ไอ้ลำไยเฮาเน่า หรือว่าลำไยเสียนะจ๊ะพี่น้องเนาะเนี่ยยายตึงจะให้ดูนะ <laughs> เก็บกันมาสั่นพี่น้อง แมลงวันทองเพิ่นก็จะไปยันหรือว่าเพิ่นจะไปไข่ใส่มันอยู่ในเต็นท์ เก็บกันมาสั่นพี่น้อง ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ นางเบิงฝนตกจ้ะพี่น้องวันทองเขาเอิ่นแบบว่าตัวออกกันการนะพี่น้องตัวออกตัวกันการนะ นั่นละจ้ะพี่น้องเพิ่นจะไอ้มันอยู่ในเต็นท์ เอากระคู่ไปเก็บบ่ เก็บ เก็บปากกำใหญ่มา ดกดกเกินไป มันนี่ แมง แมลงดกดกเกินไป มันนี่ แมง แมลง เพราะว่ากำลังลนดีดตัวจ้ะพี่น้อง ลำไยเฮา แมลงวันทองเพิ่นก็จะไปยันหรือว่าเพิ่นจะไปไข่ใส่ จ้ะไปแล้ว ยายตึงก็เลยนั่งเศร้าโฮมจ้ะพี่น้อง นั่งเศร้าโฮมพอบ้านได้พูน อันนี้ยายตึงนั่งอยู่ในเต็นท์จ้ะ อันนี้นะคะเนี่ย นี่ คืออันนี้ผลที่จากที่เพิ่นแมลงวันทองเพิ่นยัดใส่ละ ลงมา อันนี้นะคะเนี่ย นี่ คืออันนี้ผลที่จากที่เพิ่นแมลงวันทองเพิ่นยัดใส่ละ ลงมา แมลงวันทองเพิ่นก็จะไปยันหรือว่าเพิ่นจะไปไข่ใส่ <laughs> เก็บกันว่าซั่นพี่น้อง ใบเพิ่นจะเปลี่ยนสี บัดนี้แมลงวันทองเพิ่นจะเห็นเนาะ เพิ่นก็จะถูกกินจ้ะเหมือนมะม่วงอะมะม่วงแก่จัดอะถ้าเราไม่ห่อเอากระคู่ไปเก็บบ่ เก็บ เก็บบักลำไยมา นั่งอยู่ในเป็ด มาเก็บลำไยจ้าวันนี้ เนี่ยพี่น้อง ฝนลิ่นจ้า น้ำหงคุณรถจอดอยู่ในป่ามะม่วงพี่น้อง ป่ามะม่วงนู้น บ่รู้จะเป็นจังได ดก ดกเกินไป มานี่ แมง แมลงอันนี้นะคะเนี่ย นี่ คืออันนี้ผลที่จากที่เพิ่นแมลงวันทองเพิ่นยัดใส่ละ ลงมา เพราะว่ากำลังหล่นบีบตัวจ้ะพี่น้อง ลำไยเฮาก็คือถ้าเพิ่นเริ่มสุกใบใบเพิ่นจะออกเหลืองๆเหมือนพี่น้องเห็นอยู่หั่นเนาะที่กิ่งที่เพิ่นกองลงมาน่ะพี่น้องนั่นล่ะ น้ำหงคุณรถจอดอยู่ในป่ามะม่วงพี่น้อง ป่ามะม่วงนู้น บ่รู้จะเป็นจังได ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ นั่งเบิ่งฝนตกจ้ะพี่น้อง <laughs> เก็บกันว่าซั่นพี่น้อง ใบเพิ่นจะเปลี่ยนสี บัดนี้แมลงวันทองเพิ่นจะเห็นเนาะ เพิ่นจะถูกกินจ้ะเหมือนมะม่วงอะมะม่วงแก่จัดอะถ้าเราไม่ห่อ พี่น้องจ้า อย่าถึงมาเก็บลำไยจ้ะ ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ นั่งเบิ่งฝนตกจ้ะพี่น้อง <laughs> แมลงวันทองเพิ่นก็จะไปยันหรือว่าเพิ่นจะไปไข่ใส่ น้ำหงคุณรถจอดอยู่ในป่ามะม่วงพี่น้อง ป่ามะม่วงนู้น บ่รู้จะเป็นจังได ก็คือถ้าเพิ่นเริ่มสุกใบใบเพิ่นจะออกเหลืองๆเหมือนพี่น้องเห็นอยู่หั่นเนาะ ที่กิ่งที่เพิ่นกองลงมาน่ะพี่น้องนั่นล่ะ ก็คือถ้าเพิ่นเริ่มสุกใบใบเพิ่นจะออกเหลืองๆเหมือนพี่น้องเห็นอยู่หั่นเนาะที่กิ่งที่เพิ่นกองลงมาน่ะพี่น้องนั่นล่ะ น่ะจ้ะพี่น้อง คายแล้วมันก็จะทำให้ไอ้ลำไยเฮาเน่า หรือว่าลำไยเสียนะจ๊ะพี่น้องเนาะเนี่ยยายตึงจะให้ดูนะเอากระคู่ไปเก็บบ่ เก็บ เก็บปากลำไยมา เก็บกันมาสั่นพี่น้อง นะจ๊ะพี่น้อง คายแล้วมันก็จะทำให้ไอ้ลำไยเฮาเน่า หรือว่าลำไยเสียนะจ๊ะพี่น้องเนาะเนี่ยยายตึงจะให้ดูนะ จ้ะไปแล้ว ยายตึงก็เลยนั่งเศร้าโฮมจ้ะพี่น้อง นั่งเศร้าโฮมพอบ้านได้พูน อันนี้ยายตึงนั่งอยู่ในเต็นท์จ้ะเอากระคู่ไปเก็บบ่ เก็บ เก็บปากลำไยมา ก็คือถ้าเพิ่นเริ่มสุกใบใบเพิ่นจะออกเหลืองๆเหมือนพี่น้องเห็นอยู่หั่นเนาะที่กิ่งที่เพิ่นกองลงมาน่ะพี่น้องนั่นล่ะ ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ นั่งเบิ่งฝนตกจ้ะพี่น้องวันทองเขาเอิ่นแบบว่าตัวออกกันการนะพี่น้องตัวออกตัวกันการนะ นั่นล่ะจ้ะพี่น้อง เพิ่นจะไอเจาะยันกินเพิ่นเพิ่นฮู้ได้จังไดว่า ลำไยเราสุก นั่นล่ะ ก็อยู่ประมาณนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง นะจ้ะพี่น้อง คายแล้วมันก็จะทำให้ไอ้ลำไยเฮาเน่า หรือว่าลำไยเสียนะจ๊ะพี่น้องเนาะเนี่ยยายตึงจะให้ดูนะ เจาะยันกินเพิ่นเพิ่นฮู้ได้จังไดว่า ลำไยเราสุก นั่นล่ะ ก็อยู่ประมาณนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง ประมาณนี้จ้ะเดี๋ยวจะตึงจะให้ดูเนาะอันนี้ผลที่เพิ่นแตกเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง ยายตึงจะให้ดูนะคะเนี่ย อันนี้นะคะเนี่ย นี่ คืออันนี้ผลที่จากที่เพิ่นแมลงวันทองเพิ่นยัดใส่ละ ลงมา น้ำหงคุณรถจอดอยู่ในป่ามะม่วงพี่น้อง ป่ามะม่วงนู้น บ่รู้จะเป็นจังได ดก ดกเกินไป มานี่ แมง แมลง น้ำหงคุณรถจอดอยู่ในป่ามะม่วงพี่น้อง ป่ามะม่วงนู้น บ่รู้จะเป็นจังได ดก ดกเกินไป มานี่ แมง แมลง พี่น้องจ้า ยายตึงมาเก็บลำไยจ้า นะจ๊ะพี่น้อง ไข่แล้วมันก็จะทำให้ไอ้ลำไยเฮาเน่า หรือว่าลำไยเสียนะจ๊ะพี่น้องเนาะเนี่ยยายตึงจะให้ดูเนาะ มาเก็บลำไยจ้าวันนี้ เนี่ยพี่น้อง ฝนลิ้นจ้า ประมาณนี้จ้ะ ขอบคุณในการรับชมขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ ยายตึงก็ได้แต่คลิปไว้ถ่าเนาะเพราะว่า อันเจาะยันกินเพิ่นเพิ่นหูได้ยังไงว่า ลำไยเราสุก นั่นล่ะ ก็อยู่ประมาณนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง ก็คือถ้าเพิ่นเริ่มสุกใบใบเพิ่นจะออกเหลืองๆมันพี่น้องเห็นอยู่หั่นเนาะ ที่กิ่งที่เพิ่นกองลงมาน่ะพี่น้องนั่นล่ะ พี่น้องจ้า ยายตึงมาเก็บลำไยจ้า น้ำหงคุณรถจอดอยู่ในป่ามะม่วงพี่น้อง ป่ามะม่วงนู้น บ่รู้จะเป็นจั่งใด เพราะว่ากำลังหล่นบีบตัวจ้ะพี่น้อง ลำไยเฮาประมาณนี้จ้ะ ขอบคุณในการรับชมขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ